พระวัดป่ามาขายสององค์ครับ
เป็นพิมพ์อะไรครับพี่โต้ง
พิมพ์หลังยันเมต
หลังยันเมธทั้งคู่เลยเหรอพี่
ทั้งคู่ครับ
องค์นี้ปิดทองนะพี่เนาะ
ใช่ครับที่ทองเดิม
อันนี้พี่โต้งตั้งไว้เท่าไหร่ครับ
แสนสองครับผม
ปิดทองแสนสองแล้วไม่ปิดทองอ่ะพี่
หกหมื่น
หกหมื่น แสนสองกับหกหมื่นขอแกะดูหน่อยนะพี่นะ
ครับ
พี่ อันนี้พี่โต้งซื้อมานานหรือยังครับเนี่ย
ซื้อมาประมาณ สองสามปีที่แล้วนะ
อ๋อเพิ่งซื้อสองสามปีเองเลยพี่
อ่า อืมครับ แต่ตอนซื้อก็แพง
ซื้อช่วงช่วงแรงนี่พี่เนี่ย
แรงสองสามปีก็ตอนนี้ก็ซื้อมา แสนห้าแล้ว
องค์นี้เหรอพี่
ตรงนี้ใช่แสนห้าแล้ว
โอ้โหพี่โต้ง ซื้อมาแสนห้าพี่เปิดเท่าไหร่นะเมื่อกี้
แสนสอง
เปิดแสนสอง
ก็ยอมขาดทุน เพราะเราต้องการใช้เงินไงมันมันก็ไม่ขายหรอก
โอ้ แล้วผมจะกล้าต่อเหรือพี่อย่างเงี้ย
ก็ลองต่อดูถ้า พอได้ก็เอา
ปิดทองเดิมๆเนาะพี่เนาะ
เดิมๆครับ
เนี่ย ทองลักษณะของทองก็ อย่างนี้เขาเรียกว่าทองเน่าเนาะพี่เนาะ
ทองบูด
ทองบูดทองเน่า
ทองบูด ครับ
หลังยันเมธ สะดือก็จะขนาด ปลายจะแหลมแหลมหน่อย
อืมเล็กๆดู
เล็กๆแหลมแหลม
ดูเหมือนสะดือเล็กเลย สะดือ
จะแหลมหน่อยพี่
อ่าแหลม
จะเอี้ยวเอี้ยว เอียงเอียงหน่อยอ่ะ
อ่า
สร้างปีสองพันห้าร้อย แจกปีสองพันห้าร้อยหนึ่ง
ใช่
ฉลองอายุครบหกสิบปีหลวงปู่เฮี้ยงวัดป่า ปิดทองนี้สร้างกี่องค์พี่
ประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบสามองค์
แบบปิดทองบรรจุกริ่ง
อืม
สร้างจำนวนสร้างเจ็ดร้อยยี่สิบสามองค์เจ็ดร้อยกว่าองค์อ่ะพี่
เจ็ดร้อยกว่าองค์ครับ
เนาะนี่
สร้างไม่ถึงพันหรอก
สร้างรอบเดียวพระพิมพ์นี้ <coughs> เล่นง่ายหลังยันเมธ มีแบบเดียวพี่ ก็คือดูที่ ข้างหลัง ข้างหลังแบบนี้ นี่วิธีสังเกตปิดตาพระปิดตาหลังยันเมธให้ดูตรงนี้นะ นี่นะครับดู ที่ยันเนี่ยจะเห็นก้อนสามก้อนนี้เห็นไหมครับเนี่ย ก้อนสามก้อนนี้เดี๋ยวผมหาไม้ก่อนพี่ นี่จุดสังเกตพระปิดตาพิมพ์หลังยันเมธ นี่ให้สังเกตที่ก้อนสามก้อนนี้ หนึ่งสองสามนี่เห็นไหมครับ นี่
อืมอืม มันจะมีคล้ายๆขอเบ็ดหรือเปล่า
ใช่ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆขอเบส
อืมอืม อ่า
เนี่ย หนึ่งจุดสองจุดสามจุดนี้
อืม
นี่สามจุดนี้มีทุกองค์ ตื้นบ้างลึกบ้าง ไม่เป็นไรพี่ ขอให้เป็นลักษณะแบบนี้ ยันก็จะต้องลึกคมชัด เนื้อเป็นเนื้อผงคุกลัก ขอบของพระหลวงปู่เฮียงวัดป่าต้องเรียบ ขอบต้องเรียบทุกด้าน ต้องเรียบแบบนี้ ส่วนพิมพ์ด้านหน้าพิมพ์หลังหลังยันเมตสังเกต สะดือจะเล็กแหลม ปลายสะดือจะเล็กแหลมเนี่ย ปลายสะดือลักษณะเล็กแหลม ช่วงนี้ ช่วงแข้งด้านบนเนี่ย ก็จะเล็กเหมือนกัน ถ้าเทียบกับพิมพ์อื่นนะนะ
อืม
เนี่ยวิธีสังเกตพิมพ์หลังยันเมต
ก็คือหูสาเบาคล้ายๆกันแต่ว่าสะดือจะเล็กๆขาเข่าเล็กๆนิดนึง
อ่า ครับนี่ องค์นี้พี่โต้งเอาเท่าไหร่นะ
แสนสองหมื่น
อันนี้เปิดไว้แสนสองอ่าเดี๋ยวผมดูอีกองค์นะพี่นะ
ครับ
องค์นี้ก็จะเป็นแบบไม่ปิดทองนะพี่เนาะ
ไม่ผิดหรอกดูเล็กๆอ่ะดูบางๆเล็กๆอืม
องค์นี้ ก็จะไม่ปิดทองหนาบางไม่เป็นไรหรอกพี่ เนี่ยยันด้านหลังก็จะเป็นหลังยันเมตเหมือนกัน
แต่ว่าคุกรักดำมืดเลยนะเนื้อ
คือองค์นี้ไม่ปิดทองไงพี่
อืม
องค์นี้พี่ต้องเอาเท่าไหร่นะ
เอาหกหมื่น
องค์นี้หกหมื่นองค์ปิดทองแสนสอง
แสนสอง
ก็เป็นแสนแสนแปดเหรอพี่
แสนแปด
แสนแปดชั่วโมงนี้ปิดทอง ปิดทอง พี่โต้ง คู่นี้ขอสักสิบสี่ได้ไหมพี่สององค์ ต่อรวมกันเลย ชั่วโมงนี้เราซื้อไปขายยังไม่ได้หรอกพี่ผมก็กะว่าซื้อเก็บไว้ก่อน เพราะองค์นี้ผมมองว่ายังน่ารักอยู่ของพี่โต้งอ่ะนะพี่นะ
แต่พระ
สิบสี่ได้ไหมครับ
พระดีปีลึกขอสิบห้าแล้วกันยังไงก็ต้องได้นะอนาคตเนี่ยพระต้องขึ้นอยู่แล้ว
โอ้โหพี่ผมกะว่า
โหนี่หกสิบกว่าปีแล้วเนี่ยพระเนี่ย
กะว่าจะไปขายสักสิบห้าสักสิบสี่ห้าพี่เพิ่มขึ้นให้อีกห้าพันนะนะพี่เนาะ
อืม หยวนหยวนหยวนหน้าสิบห้าแล้ว
สิบสี่ห้ายังไม่ยอมอีก
สิบห้าเนี่ยถ้าไม่มีถ้ามีถ้าผมไม่
ยังไม่ยอมอีกเหรอพี่
ถ้าผมไม่ต้องการใช้เงินเนี่ยผมก็ไม่ขายหรอก
อื
อืม
ม
แค่ห้าพันเองโอ้
สิบสี่ห้าไม่ได้เหรอพี่
ตอนซื้อตอนซื้อตั้งแสนห้าแล้วตอนซื้อมานะ
ได้ไหม โอ้โหพี่ <laughs> แหมไม่ได้
ยอมยอมเข้าเนื้อนิดหน่อย
อืม
ตามภาวะเศรษฐกิจ
ต้องสิบห้าเท่านั้นเหรอพี่
อืมสิบห้านะดีตัวเลขสวยแล้ว
อ่ะอ่ะผมเก็บไว้แล้วกันพี่
ครับครับโอเคครับครับครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่โต้งครับพี่
ครับ